ในค่ำคืนนั้นครับมีแขกผู้มีเกียรติทั้งในและนอกวงการมากมายครับมาร่วมชมละครเวทีสี่แผ่นดิน เดอะมิวสิคัล พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ผมคิดว่าเป็นละครที่ดีมาก สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก และทำให้เราได้เห็น ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติบ้านเมือง เห็นความสำคัญของ สถาบันพระมหากษัตริย์ ดูแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าคนไทยต้องจงรักภักดี คือผมคิดว่าทำให้เห็นแต่ละฉากของสังคมในอดีตที่ผ่านมา ในแต่ละยุคของรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในอดีตนะครับ ผมยังบอกกับลูกเลยมากับลูก บอกว่าลูกอาจจะไม่ได้เห็นประวัติศาสตร์แต่ว่าดูละครเรื่องนี้แล้วเหมือนกับเขาย่อประวัติศาสตร์ที่เห็นแต่ละฉากของวัฒนธรรมในแต่ละยุคของประเทศชาติ
ก่อนเข้ามาดูนี่รู้สึกหนักใจแทนผู้ทำบอยว่าเรื่องต้องยืดยาวต้อง4เล่มใหญ่ๆเนี่ยบอยจะทำยังไงให้เก็บข้อความรายละเอียดได้หมด ก็ สมใจเขาเก็บได้หมดเขาเก็บได้หมดแล้วเป็นอะไรที่มาได้อย่างพอดีพอดี ชีวิตของคนเราเนี่ยทุ่มเทไปกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มที่เลยแล้วก็มีข้อโต้เถียงที่พอเราหยุดฟังแล้วเนี่ยมันโดนใจคนทุกคนก็เท่ากับว่าเขาเก็บในเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินได้หมด
ซึ้งมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมไอ้มาสคาร่าอะไรแต่อะไรออกมาหมดเลยคือเป็น คือนอกจาก ซึ้งแล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีบทเรียนน่ะอยากให้คนมาดูกันน่ะนะคะได้มีบทเรียนเรื่อง สถานการณ์ของบ้านเมืองเราตอนนี้ คุณสินจัยแกแสดงได้ดีมากเลยนะคะ คือถึงบทเลยจริงๆอ่ะนะคะคือทำให้ทุกคนแบบว่ามีความรู้สึกเลยถึงว่า น้ำตาไหลกันหมดเลยอ่ะนะคะ
ตอนแรกก็หวั่นๆว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงว่าเราจะเอาเด็กจากสตาร์มาเล่นนะปรากฏว่ามันก็ลงตัวแต่ว่ากันนี่น้องเขาทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจว่าเขารับบทเป็นคุณเปรมแล้วเขาตีบทเขาให้แตก
ที่ต้องบอกว่าบทดีมากด้วยบทแล้วก็เนื้อร้องในเพลงอะไรเงี้ยคือบทก็จะสอนให้คนไทยแบบ มีความรู้สึกยังไงเราต้องกตัญญูต่อแผ่นดินต่อพระเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านเป็นร่มโพร่มไทรของเรา
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
เพลงนี้ร้องไห้ครั้งแรกที่มาดูเป็นเพลงที่เพราะกินใจ แต่จากนั้นในครั้งแรกที่มาดูเนี่ยเพลงนี้ถูกร้องหลายครั้งในเวอร์ชันที่มีความสุขในเวอร์ชันที่มีความทุกข์ แล้วในที่สุดตอนเดินออกมาจากโรงเนี่ยเข้าใจเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวในทุกรัชกาลทั้งอดีตและก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับหัวใจของเราอยู่กับคนไทยอยู่กับใจของเราตลอดเวลาไม่เคยหนีหายไปไหนเลยในลมหายใจของเราทุกลมหายใจทุกอนูของลมหายใจเนี่ยมีพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ มันถึงได้ออกมาเป็นเพลงนี้ได้
ในหลวงของแผ่น ดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นมนต์คุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ช่วงวินาทีที่เป็นความทรงจำอันสูงสุดในชีวิตได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ แต่ที่เหลืออยู่คือความปลื้มปิติของเหล่านักแสดงและทีมงาน และต่อไปนี้คือความรู้สึกจากใจทั้งหมดของพวกเขาในคืนพิเศษคืนนั้นครับ
ภูมิใจค่ะภูมิใจแล้วก็ถือเป็นเกียรติของชีวิตนักแสดงค่ะเพราะว่า คงไม่มีโอกาสนี้บ่อยนัก มีเกรงบ้างที่เวลาพูดถึงหรืออะไรเราก็จะรู้สึกแบบ สมเด็จพระนางเจ้าประทับอยู่อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกเกรงเหมือนกันนิดหน่อยแต่ว่าพอพูดถึงในหลวงหรือความจงรักภักดีอะไรเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบมันพูดได้เต็มปากมันพูดแบบว่า อยากให้ท่านได้ยินอยากให้ท่านทรงทราบอย่างเงี้ยว่าเราแบบเรารักและเทิดทูนมันก็รู้สึกแบบ พูดได้อิ่มกว่าทุกครั้งอะค่ะ
จะมีอยู่ตอนที่เป็นซีนที่เราร้องเพลงให้ในหลวงค่ะทั้งสองแม่พลอยเลยค่ะก็จะทำให้รู้สึกมากขึ้นนะคะเพราะ ท่านทอดพระเนตรเหมือนท่านทอดพระเนตรเห็นนะคะ
ตื้นตันมากค่ะเพราะว่ามันมีเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสที่ได้แสดงหรือร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์เลยนี่เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติ
ไม่รู้เนาะมันเป็นจุดสูงสุดในชีวิตการแสดงได้แสดงต่อหน้าพระพักตร์และแสดงสด มันเป็นอะไรซึ่งนักแสดงใฝ่ฝันครับ
พระราชินีมาดูเนี่ยฮะเรารู้สึกว่า เราก็ต้องเล่นเต็มที่อยู่แล้วปกติก็เต็มที่อยู่แล้วแล้ววันนี้มันรู้สึกพลังมันมา จากไหนไม่รู้ครับถือว่ามันมาแล้วความรู้สึกการจะร้องห่มร้องไห้หรืออะไรมันอินหมดเลยครับ
พระองค์ท่านมีพระราชปฏิสันถารบอกว่าทุกคนเล่นได้ดีแล้วละครสนุกมากแล้วก็ไม่รู้สึกว่ายาวรู้สึกว่าสั้นสนุกก็ยิ่งทำให้เราปลื้มใจ
เราเห็นท่านแย้มพระสรวลครับ แล้วก็ ท่านมีเหมือนรู้สึกว่าท่านมีความสุขมากที่ได้ชมละครเวทีเรื่องนี้ทำให้เราแบบ มีความสุขเป็นสองเท่าอะครับ
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วทีนี้ผมมาขนลุกทั้งเรื่อง
ตอนที่ไปรับเสด็จ ท่านก็เดินมาแล้วก็บอกว่าขอบใจทุกคนมากนะ เล่นกันดีมากๆแล้วดูเหมือน เรื่องยาวๆนี้ดูเหมือนสั้นลงไปเลยแล้วท่านพูดไปแล้วพระพักตร์ท่านมองหน้าผมเลยโอ้โหน้ำตาจะไหล ขนลุกมาก
เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้พอไปส่งเสด็จนะครับแบบ พูดไม่ออกครับมัน ดีใจครับดีใจที่ ชาติหนึ่งเกิดมาทั้งทีได้มีโอกาส ทำอะไรที่มีคุณค่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือไม่รู้ว่าคือการเปรียบเสมือนแม่ของคนไทยมานั่งดูอยู่ตรงข้างหน้าเรานี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เราได้มีโอกาสเล่นให้ท่านดูอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเล่นให้กับแผ่นดินไทยได้ดูด้วยให้คนไทยทุกคนได้ดูด้วยเหมือนกันก็รู้สึกภูมิใจครับผม
ตั้งแต่เห็น ที่รถประทับ มานะฮะมาถึงจอดที่ข้างหน้าเอสพลานาดเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมก็ โอ้นี่ฝันไปหรือเปล่า <laughs> ครับแล้วก็ ทอดพระเนตรสี่แผ่นดิน จนสุดท้ายได้รับดอกไม้พระราชทาน มันเกินคำพูดมั้ง เมื่อกี้มีคนถามว่าพระองค์ท่านตรัสว่าอะไร ผมอยากบอกผมหูอื้อ <laughs> ผมหูอื้อครับแต่ผมได้ยินว่า ละครดีมาก แล้วก็ เห็นจาก พระพักตร์แล้วก็ ท่านบอกว่าท่านโปรดมาก แค่นี้เราก็ปลาบปลื้มใจ เพราะว่า ผมว่า พวกเราทุกคนทีมงานแล้วก็นักแสดงทำเรื่องนี้ เพราะว่า เรารักสถาบันพระมหากษัตริย์
ทั้งหมดนั้นคือความประทับใจที่เกิดขึ้นในค่ำคืนงาน Gala Charity สี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล ครับ และการเสด็จทอดพระเนตรของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถือเป็นแรงผลักดันที่สำคัญครับที่ทำให้ทีมงานทุกคนได้มีพลังที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปในอนาคตครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ